สวัสดีครับ
เกมนี้เราจะไม่คิวกันเด้อให้คิวกันเองเลย
ติดตามพี่มานานแล้วพี่ แต่ที่ที่ที่ทำมาจากชาวนา farmer ตาดำๆอ่ะรู้ไหมชาวนาตาดำๆเขาก็จะทำต้นมะเขือเทศออกมาได้ต้นไม่ไม่ไม่มันเป็นต้นซอสมะเขือเทศเว้ยจริงจัง ไม่ตลก จีเต็มเลย
ก็
จีช่วยดิเต็มเลย
คิวกันคนนี้ได้ โอเคมาเราให้เข้าหมายเสร็จละ
เฮ้ยไอจีไม่ดูหนังไงไอ้โง่
ทำไมพวกนายเหมือนตัวประกอบอะไรได้ขนาดนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอจีไอ้โง่ไม่ดูหนังอ่ะ
นี่เราต้องแบก นี่เราต้องแบกด้วยไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ต้องแบกก็ได้พี่น้องผมใหม่
โอเคมีปืนเอสห้าร้อยอย่างน้อยยังโอ้ยเฮ้ยอ้าวโห อ้าวโง่ไม่เห็นกูเฉยโง่ยังกูไม่ได้ตาบอดได้ข้างๆ อ้าว เดี๋ยวค่อยต่อยไป ไอ้เหี้ยเป็นมวย อ้าว
อุ้ยเหมือนเหมือนสคริปต์ในในช่องเลยพี่ไปทำอย่างนี้แหละผมจำได้เนี่ยอย่างนี้เลย เว้ยพี่
ไอ้เหี้ยปุ่มหลอน
ใช่พี่ไม่ต้องตั้งค่าบูใหม่พี่บูแตกพี่ค้างอ่ะ มึงโง่อ่ะจีกูแบกคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยไอ้ชั้นหนึ่งฝั่งตรงข้ามมันเล่นสิขั้นสูงมันเล่นมานานแล้วไม่ใช่เหรอตัวฝั่งตรงข้าม
ไม่เห็นนะพี่ไม่ได้โหลดชุดไหม
ตัวฝั่ง ไม่ไม่อ่าโอเคทำไมทำไมส่งกลางในตี้เลยวะ
มันไม่ได้มีค่าเพราะผมเห็นชุดอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
มันยิ่งกว่าแรงซีซีอีก
เอาเหี้ยมันอยู่ตรงนี้เอ้าไอ้ฟ้าคุณต้องโผล่ไปเจอมาแล้ว
ดีนะพี่มีผมอยู่โอเคเก็บปืนได้แล้วพอดีเลย
โอ้โหเหี้ย มันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้น เย็บเย็บเย็บ
เฮ้ยใครเขาดิ้นมาวะ
เก็บทรงควให้หน่อยได้ไหม เฮ้ยคุณผิว
ไอ้จี
เย็บ
โง่
เย็บ
ไอ้จีโคตรโง่เลยอ่ะ
เย็บ
อันนี้น้องมึงเหรอ ใครอ่ะ
เรียกว่าเกมนี้เราเจอคนเป็นงานแล้วอ่ะ นานๆทีเราจะเจอว่าเล่นเก่งๆ
จิมเปิดไมค์ได้ไหมจิมคือใครอ่ะ
ไม่มีใครสนใจกูละ
จิมจิมเปิดไมค์ได้ไหม คือใครอ่ะ อ๋อน้องน้องไอ้จีเหรอ
นี่ไง เฮ้ยเพื่อนตามเรามาหนึ่งคนเรากลัวไม่ไหวนานๆทีเราเจอเจอคนที่ตึงกว่าเรา
พี่ไหวแล้วพี่ไปเลยพี่
ถ้าเกิดกูมาคนเดียวกูไม่ไหวกูบอกแค่นั้นแหละ
ไหวพี่เอ้าเชี่ยโป กูโดนตัวไหนวะฮะ
คือไม่มีของควง อันนี้ส่งใครวะ
จีไม่เอาอะไรเลยอ่ะ กูโดนโปไอ้เชี่ยวีเดียวกูแตกเลย
โอ้โหหลังบิดเลยกู
เป็นไง กูบอกว่าโปไม่เชื่อกู ผมเพิ่งลงมอดใหม่มาด้วยนะไอดีจะโดนแบนไหมน่ะ
ทำไมแต่ละคนนั่งเสียงแรงจังเลยวะ แหลกๆใครกดท่าทางเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ถามมันดูพี่มันน่าจะกด
หนูถามมันกูน่าจะโดนกระสุนก่อนที่ได้คำตอบไปกูดูจากทรงละ เอ้ยมีตัวอยู่ในบ้านอ้าวกูโดนแล้ว
พี่ดูถูกเอ้ยพี่ จีบ้านไหนอะ
โอ้ยเอ้ยบอกทางกู
เอาข้างเสาข้างเสา
โอ้โห กูโดนสองเลยอ่ะ เหี้ย กูโดนกลางโดนต้นตีเลย กูเพิ่งชมแบบว่าลิงโคตรเจ๋งเหี้ย
ไม่พี่คือผมยังไม่ตั้งค่าเลยพี่เพิ่งโหลดเกมมาเนี่ย
หมดเลยคำชมกู
อุ้ยคิดเด็กโคตรเบอร์อุ้ยเดี๋ยวจูบ
เฮ้ย
อุ้ย
เย้
อุ้ย โคตรเบอร์ไอ้เชี่ย
เย็ดเย็ดเย็ดกดไลค์กดไลค์ กดใต้ไอ้เหี้ยไหนจูบ
ไม่เกินพี่
เฮ้ยฝั่งนี้มีหนึ่งตัวเด้อ
ใช่พี่ตัวนึงผมเห็นละ ผมช่วยพี่ยิงอยู่พี่ผมช่วยพี่ยิงอยู่
ตายละ คนละ โอ้ย
จีน้องกูไม่มีสกายเลอร์
ไปเราไปดูเลยค่ะ
โอ้ยหลังกูมาไอ้จีมึงปล่อยหลังอ่ะ ไอ้จีจีคนเดียวเลยอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยฮะ
ไอ้ที่เป็นไอ้จีอ่ะ
เรียบร้อยฮะทั้งขนุนทั้งลูกกระสุน
จีอัดตัวบ้านบึ้มนะจี
เดี๋ยวกูกดตัวไปไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย เยสในที่สุดเกมนี้กูไม่ได้เป็นเดอะแบก ภูมิใจอ่ะ
ผมแบกไงพี่ไม่เป็นไร ชิวๆนี่ยังมีใต้ตีนผมคนนึงพี่ไม่ต้องห่วงไอ้นี่มันเก่ง ไอ้จีแพ้บ้านบึ้ม
แต่มึงเหลือคนเดียวนะไอ้จี้อ่ะ
ไอ้จีโชว์ประสิทธิภาพดิ
เย็ดเย็ดเย็ด
เออเป็นไงอันนี้แค่สะกิดน้ำจิ้มมันอ่ะโอ้โห
น้ำจิ้มอยากดูลูกชิ้นด้วยอ่ะ
ไอ้จีเอาปลาจะเก็บยัดจมูกมาเนี่ย
ตายบุงเหอะ เย็ดน้ำจิ้ม
ไอ้จีโอ้
นี่ไงน้ำจิ้มไอ้เหี้ย
ยเชี่ยเป็นกูกูปาดหัวมันสองตัวรวดแล้วนะน่ะ
นี่ไงน้ำจิ้ม อยากชอบน้ำจิ้มร้านนี้เลยป่ะ
ไม่แดกตีนกูอ่ะหิวอ่ะ ฮะ
รอบหน้ารอบหน้ามาที่นี่ไม่ต้องซื้อน้ำจิ้มแล้วอ่ะเอ้ยไม่ต้องซื้อลูกชิ้นแล้วซื้อแต่น้ำจิ้มไปกิน